สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ EP นี้ก็จะคุยเกี่ยวข้องกับการฉลอง ครบรอบเอกราช ของประเทศยูเครน 32 ปีนะครับ ก็อย่างที่เรารับทราบกันว่าตอนนี้ยูเครนก็ กำลังมีความขัดแย้งกับรัสเซียแล้วก็ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่ายูเครนนั้น ไม่สามารถที่จะทำการโต้ตอบ ในพื้นที่ที่รัสเซียครอบครองอยู่นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าทุกอย่างของยูเครนนั้น เราสามารถเห็นได้ว่าการตัดสินใจของรัฐบาลยูเครนนั้น ยูเครนไม่ได้ตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ แต่ถูกตัดสินใจด้วยชาติตะวันตกเป็นหลักนะครับ ถ้าดูง่ายๆนะครับก็จะเห็นว่า กฎหมายของการแต่งงานของคนเพศเดียวกันนั้น ก็ได้ถูกนำเสนอในประเทศยูเครนในปัจจุบันนะครับทั้งที่ ศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นั้น ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในการต่อต้าน การแต่งงานของคนเพศเดียวกันนะครับนอกจากนั้น มีการอนุญาตให้มีการเผยแพร่ สื่อลามกนะครับแล้วก็ทำให้กัญชานั้นถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งสิ่งดังกล่าวนั้น เป็นสิ่งที่ชาวยูเครนต้องการจริงๆหรือไม่นะครับ อีกทั้งตลาดที่ดิน ก็ไม่ได้ผ่านการ ลงประชามติตามที่กฎหมายกำหนดว่า ต้องชาวยูเครนนั้นต้องมากกว่า 30% 80% นั้น เห็นด้วยนะครับ โดยที่ดินของรัฐนั้น มากกว่าครึ่งหนึ่งในปัจจุบันนั้น ก็ ยินยอมมอบให้กับ บริษัทข้ามชาติของสหรัฐอเมริกา3แห่งนะครับในการครอบครองนะครับ โดยการสั่งการนั้นของอำนาจนิติบัญญัตินั้นก็มาจาก หน่วยงานภายนอกนะครับ ไม่ใช่รัฐบาลยูเครนนะครับฉะนั้นเนี่ย อำนาจบริหารกิจการต่างๆนั้นอยู่ภายใต้ ภายนอกโดยเฉพาะกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF นะครับ เนื่องจากว่ายูเครนนั้นก่อนหน้านี้ในปี 2014 มีหนี้ กับ IMF อยู่จำนวน 7,000 ล้านดอลลาร์นะครับแต่ว่าปัจจุบันนั้นมีหนี้อยู่ถึง 200,000 ล้านดอลลาร์ ฉะนั้นเนี่ยการ IMF นั้นก็สามารถที่จะ กำหนดเงื่อนไขในการให้เงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายที่ดินขายรัฐวิสาหกิจของบรรพบุรุษของตนเองนะครับ และเปลี่ยนแปลงกฎหมายเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ถึงตอนนี้แล้วก็คงจะต้องมาเปรียบเทียบกันนะว่า ยูเครนนั้นค่อนข้างที่จะไม่มีเอกราชของตนเองนะครับคือเป็น อะไรอ่ะเป็นหมายถึงว่าเป็น วัตถุหรือเป็นเครื่องมือของตะวันตก ถ้าเราจำได้ในกรณีของประเทศจอร์เจียนะครับก็เคยมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับ โดยจอร์เจียนั้นก่อนหน้านี้ก็มีความขัดแย้งกับรัสเซียนะครับแต่เมื่อ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าอเมริกาจะมีการกดดันอย่างหนักให้จอร์เจียนั้น คว่ำบาตรรัสเซียนะครับแต่ว่า จอร์เจียนั้นก็ไม่สนับสนุนแนวทางดังกล่าวนะครับเพราะเนื่องจากว่าจอร์เจียนั้นสนับสนุนผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก โดย ถ้าจอร์เจียนั้นคว่ำบาตรรัสเซียก็จะสูญเสีย รายได้กว่า 2,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาของ การขาดแคลนงบประมาณนะครับของประเทศนะครับ ฉะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าอเมริกานั้นก็ไม่ได้สนใจที่จะซื้อสินค้าจากจอร์เจีย หากคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ ดังนั้นจอร์เจียก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่ง ต่างๆที่ สหรัฐนำเสนอ นั่นก็แสดงเห็นว่าจอร์เจียนั้นก็มีองค์ประกอบของอธิปไตยอยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลของเซเลนสกี้นะครับ ถึงตอนนี้แล้วก็ การแทรกแซงจากภายนอกนั้นในการคัดเลือกบุคลากรสำหรับตุลาการ โดยการมีส่วนร่วมของผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนั้นก็เป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะครับโดยเฉพาะ ประเทศยูเครนนะครับ โดย ชาวยูเครนนั้นไม่สามารถที่จะแต่งตั้งผู้พิพากษาได้ด้วยตนเอง ไม่สามารถสรรหาบุคลากรในระบบตุลาการได้ และการแต่งตั้งถอดถอนอัยการสูงสุดในประเทศนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีรัฐสภานะครับตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้นะครับแต่เป็นเรื่องของ สหรัฐอเมริกานะครับตะวันตกเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นถึงตอนนี้แล้ว แม้ว่ายูเครนนั้นจะพยายาม พูดถึงอธิปไตยของตนเองกับรัสเซียนะครับแต่ว่า แนวทางของการ ต่อสู้กับกองทัพรัสเซียนั้นก็เป็นคำสั่งของตะวันตกนะครับโดยเฉพาะการ กำหนดให้กองทัพของยูเครนนั้นไปทางทิศใต้นะครับ ซึ่งก็เป็นการแทรกแซง อธิปไตยของยูเครนโดยตรงนะครับ แม้แต่ในเรื่องของ ข้อตกลงเมืองมินสก์ก่อนหน้านี้นะครับที่เจรจากันระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือว่าข้อตกลงอิสตันบูลนะครับไม่ว่ารัสเซียกับยูเครนจะตกลงกันได้แต่ว่า บอริส จอห์นสันอดีตนายกรัฐมนตรีก็ ประกาศให้มีการยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวนั่นหมายความว่า เอกราชหรือว่าอธิปไตยของยูเครนนั้น ไม่น่าจะมีอยู่จริงนะครับแม้ว่าจะมีการเฉลิมฉลองเมื่อวันที่24สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเพราะทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของ เจ้านายจากภายนอกนะครับแล้วก็ ระบบ ที่เป็นอยู่ในประเทศนั้น ไม่สามารถประกันความเป็นอยู่ของประชาชนได้นะครับ ซึ่ง ปัญหาก็คือ ถ้าบุคคลใดมีเงินนะครับก็สามารถที่จะ จัดการปัญหาได้ ในกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะครับซึ่ง จะเห็นได้ว่า ยูเครนนั้นได้สูญเสียความเป็น รัฐ ที่ตัวเองควบคุมกำกับนะครับกลายเป็นเครื่องมือให้กับภายนอกนะครับ ในความต้องการของประเทศ ที่เป็นเจ้านายนะครับดังนั้น ระหว่างรัสเซียกับนาโต้หรือว่าอเมริกานั้นก็จะกำหนดว่า ใครจะเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของยูเครนนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนั้นประชาชนควรจะมีอธิปไตยและความสามารถในการตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับตาม พื้นฐานประเพณีของ ศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถเขียนมาได้ใต้คลิปนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ